สวัสดีค่ะ พบกับรายงานสถานการณ์น้ำประจำวันอังคารที่ 29 ธันวาคม 2558 บริเวณความกดอากาศสูงกำลังค่อนข้างแรง ยังคงปกคลุมประเทศไทยตอนบน ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศเย็น สำหรับมรสุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมภาคใต้และอ่าวไทยมีกำลังปานกลาง ในช่วงวันที่ 30 ธันวาคม ถึง 3 มกราคม บริเวณความกดอากาศสูงกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีนอีกระลอกหนึ่ง จะแผ่เข้ามาเสริมปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน ทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนมีอากาศหนาวเย็นกับมีลมแรง โดยอุณหภูมิจะลดลง 3-5 องศาเซลเซียส ขอให้ประชาชนดูแลสุขภาพ เนื่องจากอากาศที่เปลี่ยนแปลงในระยะนี้ สำหรับมรสุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมภาคใต้และอ่าวไทย จะมีกำลังแรงขึ้น จังหวัดอุบลราชธานี มีอุณหภูมิสูงสุด 32 องศาเซลเซียส ต่ำสุด 18 องศาเซลเซียส สถานการณ์น้ำที่สถานีวัดน้ำท่า M7 ใต้สะพานเสรีประชาธิปไตย อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี วันนี้วัดได้ระดับ 106.72 เมตร จากระดับน้ำทะเลปานกลาง ซึ่งอยู่ต่ำกว่าตลิ่งฝั่งขวา อำเภอวารินชำราบอยู่ที่ 5.28 เมตร อัตราการไหล 7.80 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ปริมาณน้ำมีอยู่ประมาณ 24.57% ของความจุลำน้ำ สถานการณ์น้ำมีแนวโน้มลดลง จึงขอแจ้งให้เจ้าหน้าที่สำนักงานชลประทานที่ 7 ทราบ และช่วยประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนรับทราบต่อไปค่ะ และสามารถติดตามสถานการณ์น้ำเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ rid7.com หรือ Facebook สำนักงานชลประทานที่ 7 ค่ะ หน้าแล้งปีนี้เขื่อนมีน้ำน้อย เมื่อต้องใช้สอยให้ค่อยๆคิด ขอวอนทุกฝ่ายประหยัดสักนิดให้พ้นวิกฤตแล้งไปด้วยกัน สาวิตรีสมสุขรายงาน